จากนี้พวกเราจะไม่ยอมก้มหัวเลยสักนิดจากขอให้เราเริ่มต้นเปิดการสู้รบอันศักดิ์สิทธิ์เพราะชาวนรกได้รู้เท่าทันเรื่องแผนของเทพเทวา เมื่อเราขึ้นไปเยี่ยมเยียนไม่มีกระเช้าใดๆมอบส่งแต่จะขอกระสวกสวรรค์ให้ตายหมดปางจะวางยัดลงคอทำให้แกได้เห็นราชานรกที่แม่งโคตรน่าผวา ฉันล้อมด้วยโกธาฉันยิ่งใหญ่ เป็นอวตารสร้างมาด้วยผลกรรมแกไงจนตอนอวสานดังทาลา ฝันร้ายที่แกสร้างมาจากหยดเลือดไหลพรากหดหัวสอนเธอนะไม่ก็หาเชือกมาแขวนคอบอกลาแต่สวรรค์และอย่าคิดมีชีวิตต่อ